สูตรหอยทากเลี้ยงด้วยโสม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่GIFTGAY RATHA Channel นะคะ วันนี้เก๋ก็อยากจะมาแนะนำครีมอาบน้ำที่เก๋ใช้แล้วก็ชอบในช่วงนี้ นั่นก็คือ ทเวลฟ์พลัส Snail Whitening ตัวนี้นะคะ จริงๆตอนที่ไปเลือกเดินดูครีมอาบน้ำไม่ได้สนใจตัวนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะมีข้อความที่ทำให้เราสะดุดตาก็คือ สูตรหอยทากเลี้ยงด้วยโสม เราก็ เหรอ เอ๊ะ อะไรยังไง อะ ถ้างั้นเดี๋ยวลองสอยมาดูหน่อยละกัน เขาบอกว่ามีสารอาหารสำหรับผิวถึง 6 ชนิด จากเมือกหอยทากเลี้ยงด้วยโสม คือให้ หอยทากกินโสมเป็นอาหาร หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนื้อ shower cream เขามีสีขาวนะคะ มีความเข้มข้น แล้วก็มีความหอม หอมมาก หอมแบบหอมหอม หอมนุ่มๆ แต่ก็มีความฟุ้งกระจายดี ด้วยความที่เขามีส่วนผสมของเมือกหอยทากอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อครีมของเขาก็จะมีความหนืดนิดนึง แล้วก็มีความลื่นมาก ลูบไล้ไปบนผิวนี่ก็คือลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดลื่นหัวแตก
ลื่นหัวแตก
มีความสนุกสนานในการถูมาก แล้วก็กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วห้องน้ำ แล้วเขาก็ยังมีส่วนผสมของคอลลาเจน แล้วก็วิตามิน B3 ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะให้ความกระจ่างใส แล้วก็ให้ความเนียนนุ่มชุ่มชื่นกับผิว ในความเนียนนุ่มชุ่มชื่นนั้นเก๋ก็รู้สึกได้ตั้งแต่ตอนที่อาบแล้วนะคะ ตอนที่ทำความสะอาดผิวอยู่นั้น เก๋ก็รู้สึกได้ว่าผิวมีความนุ่มขึ้น แล้วก็มีการอัดความชุ่มชื้นให้กับผิว อาบเสร็จผิวก็จะมีความเนียน แล้วเวลาเอามือไปลูบผิวเนี่ยผิวก็จะมีความลื่นขึ้น ใช้เป็นประจำเขาก็จะช่วยในเรื่องความกระจ่างใสของผิว แล้วก็ทำให้ผิวมีความสม่ำเสมอ แล้วผิวเก๋เนี่ยก็มีความแน่นขึ้นด้วย แล้วเขายังอ่อนโยนต่อผิว แล้วก็ผ่านการทดสอบการระคายเคืองมาแล้ว เก๋ซื้อมาคู่กันนะคะ ก็คือ 1 แถม 1 ส่วนมากเขาก็ขายอยู่อย่างนี้แหละเขาก็ขายคู่อยู่อย่างนี้แหละ ก็คือ 1 แถม 1 ของเขา ราคาเต็มนี่ก็จะอยู่ที่ 199 บาท แต่ที่เก๋เห็นเขาขายส่วนมากเขาก็ขายอยู่ประมาณ 120 บาท 140 บาท แล้วแต่ที่ก็ลองหาดูเอานะคะ แล้วก็ปริมาณสุทธิก็อยู่ที่ขวดละ 450 ml ซึ่งได้เยอะมากเมื่อเทียบกับราคานี่ถือว่าถูกมากๆ ถ้าใช้ขวดหนึ่งหมดเราก็แค่ถอดหัวปั๊มจากขวดหนึ่งมาใส่อีกขวดหนึ่งซึ่งก็สะดวกมากๆ ราคาไม่แพงแล้วก็ดีดีเก๋ชอบมากๆเลยจบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งไว้รอคลิปหน้าด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ